สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับหมอลำทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับนะก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อบ่แชร์ก็บ่เป็นหยังครับสำหรับมื้อนี้นะครับมีเรื่องราวข่าวคราวอีหยังเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับหมอลำเฮามื้อนี้นะครับนี่เกี่ยวกับวงการหมอลำก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ก็คือเรื่องราวของภาพยนตร์ครับ เรื่องราวของภาพยนตร์ที่จะสร้างด้วยคนอีสานและก็สร้างด้วยคนหมอลำพี่น้องนะสร้างด้วยหมอลำครับบอสโจเพิ่นมักเว้าครับหมอลำวงแรกที่จะเฮ็ดหนังครับเป็นเรื่องเป็นเล่าวใหญ่โตเลยพี่น้องนะครับหลังจากที่บวงสรวงมาแล้วก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องมีเล่าวกันเนาะนิดๆหน่อยๆนะครับติดขัดบ่สามารถดำเนินการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็ได้เปลี่ยนทางทีมผู้กำกับ เปลี่ยนผู้ทีมผู้กำกับใหม่นะครับก็ได้เดินเรื่องทุกอย่างตอนนี้ก็เหมือนจะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดกล้องนะครับถ่ายทำในวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะครับอยู่ที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ งานนี้นะครับมีหมอลำอยู่ที่วัดบางปิ้งนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละนะครับ ชมฟรีบอสโจย่ำนะครับโพสต์เรียบร้อยแล้ว ชมฟรี แต่ทีเด็ดนะครับ ที่จะมาเล่าในวันนี้ก็คือในเรื่องของข่าวที่เปิดตัวนะครับ เปิดตัวนักแสดงหลักในเรื่องนะครับหลักๆเลยนะครับที่เป็นตัวหลักของในเรื่องภาพยนตร์คายอ้อเรื่องนี้เลยนะครับ เปิดหัวมาด้วยคนแรกเลยแล้วกันเป็นคนสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็ว่าได้นะครับก็ทุกคนสำคัญเลยพี่น้อง แต่ว่าจะขาดคนนี้ไปบ่ได้นะครับ หนังเรื่องนี้ขาดคนนี้ไปบ่ได้เลยพี่น้องนั่นก็คือลูกสาวแห่งชาติของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของบอสโจเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะครับ ลูกสาวกกเพิ่นนี่แหละพลาดบ่ได้หรอกครับพี่น้องครับ เรื่องนี้นะครับขาดตัวหลักตัวนี้ไม่ได้เลย ก็คือลูกสาวอุ๋งอิ๋งของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั่วโลกนะครับทั่วจักรวาลเฮานี่แหละนะครับนะบอสโจโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เปิดตัวนักแสดงหลักอย่างเป็นทางการกับภาพยนตร์คายอ้อ ลูกสาวแห่งชาติอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนะจะรับบทอะไรยังไงบอกเลยน่าติดตามนะครับแต่ถามว่าอุ๋งอิ๋งจะมาเป็นนางเอกแบบมีครูเป็นครูเป็นนางเอกพระเอกเนี่ยถ้าให้ผมเดานะอุ๋งอิ๋งคงจะบ่ได้มาเป็นแบบเป็นครูพระเอกนางเอกดอกนะครับ แต่จะเป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับเป็นตัวละครที่ ดำเนินเรื่องนะครับให้คนอื่นได้ดำเนินเรื่องได้ครับ นะนอกจากลูกสาวแล้วก็จะมีคนอื่นอีกหลายๆคนอยู่พี่น้องนะครับนะอย่างที่บอกแหละครับนะจะรับบทอีหยังเป็นตัวแสดงตัวละครตัวใดนะครับก็ต้องรอติดตามนะครับรอติดตาม นะใครอยากเข้าไปร่วมเฟรมเปิดกล้องเพิ่นนะครับหรือเพิ่นอาจจะถ่ายหน้าเวทีอาจแพนกล้องไปติดหน้าเฮาจังซี่อู้ได้ออก ได้แสดงหนังนำเพิ่นพร้อมนี่พี่น้อง <laughs> นะครับผมก็คิดว่าสิไปย่างผ่านหน้ากล้องเพิ่นอยู่เด้วันที่11ธันวาคมนะครับพี่น้อง นะผู้ใดตั้งหลักตั้งท่าปักหมุดกะเตรียมตัวครับพี่น้อง11ธันวาคมนี้ครับ วัดบางปิ้งนะครับนะ ศิลปิน ที่ FC ทุกท่านชื่นชอบนั่นก็คือลูกสาวเฮานี่แหละนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นนักแสดงหลักเปิดเรียบร้อยครับพี่น้อง นอกจากลูกสาวแห่งชาติแล้วมีผู้ใดมาสมทบอีกครับพี่น้องครับกับมีหลายคนมีแต่ศิลปินดังๆดาราดังๆมาครับพี่น้อง เอาคนแรกก่อนเลยครับ บ่แม่นคนแรกครับนี่เพิ่งโพสต์ไม่ยกๆเลยเมื่อกี้เลยครับ15นาทีที่แล้วครับ ทุกคนรู้แล้วนางเอก เบลนิภาดาครับ เบลนิภาดาทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับพอเปิดตัวมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับเบลนิภาดา กับผู้ใดพี่น้องกับอ๊อฟสุรพลเนาะ นะครับ นะอันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับบ่ผิดโผอยู่แล้วรู้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเบลนิภาดานะครับเนี่ยเปิดตัวนักแสดงหลักภาพยนตร์คายอ้อเบลนิภาดากับบทที่น่าติดตามบอกเลยหนังเรื่องนี้มีอะไรให้ดูให้น่าติดตามมากมายสะท้อนชีวิตมุมมองกับหลายๆเรื่องในสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับเช่นความเชื่อสิ่งลี้ลับขนลุกนะกับศรัทธากับความศรัทธาของวงการศิลปิน นะครับนักแสดงดาราที่มีครูบาอาจารย์ที่เรียกว่าคายอ้อนะครับ 11-12 ธันวาคมนี้ครับเปิดกองอยู่วัดบางปิ้งพี่น้อง ชมฟรีมากันเยอะๆชมฟรีผมว่าแน่ใจว่าชมฟรีอีหยังชมฟรีสาวน้อยหรือเปล่านะครับสาวน้อยสิอยู่วัดบางปิ้ง2มื้อเลยบอหรือจังไดผมก็บ่แน่ใจนะพี่น้องแต่เพิ่นบอกว่า 11-12 ธันวาคมนี้วัดบางปิ้งสมุทรสาครชมฟรี เดี๋ยวต้องรอติดตามทีนึงพี่น้องนะครับผมก็ยังบ่รู้รายละเอียดว่า 11-12 เนี่ยเพิ่นจะตั้งไว้ที่อยู่หัน2มื้อเลยหรือเปล่า นะครับ นะผ่านไปครับ2นักแสดง3นักแสดงเลยก็ว่าได้เนาะก็คือมีอุ๋งอิ๋ง นะครับลูกสาวแห่งชาติมี ศิลปินดัง ศิลปินสาวสวยนะครับเบลนิภาดา และก็ศิลปินจาก หมอลำไอดอลซีซั่น1อ๊อฟสุรพล นะครับอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว และก็มีอีกคนครับ บ่มีคนมีอีก2คนที่จะนำเสนอ นะครับ2คือ3 3พี่น้อง เอาคนต่อไปครับอันนี้ก็เป็นศิลปินดังอีกเหมือนกันครับรอพร้อมพี่น้องการทัศนะครับ เจ้าของเพลงดังพี่น้องทุกคนเคยฟังแน่นอนครับ นะเพลงอีหยังพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้า5องค์ นะครับนะถ้าผู้ใดเล่น TikTok เล่น เลี้ยวเฮ็ดคลิปเลี้ยวเขาจะได้ใส่เพลงเพิ่นดูอยู่พี่น้องนะครับ นะ จะเป็นเพลงดังในเลี้ยวใน TikTok เลยก็ว่าได้นะพี่น้องเพลงนี้นะครับแล้วก็เพลงหนุมานโชคพันล้านเนี่ยเพลงปูศิลาเนี่ยพี่น้อง นะครับพากันเปิดกันอยู่บางหันเนี่ยคึมคำคึมคำใน TikTok ในคลิปเลี้ยวนี่เต็มอยู่นะครับเจ้าของเพลงดังนะครับ ทั้งเป็นนักร้องดังทั้งรอรูปรอพี่น้อง นะครับรูปรอพร้อม นะ อันนี้ก็การทัศนะนะครับผ่านไปอีกแล้วนะครับกับอีกศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับและอีกคนหนึ่งครับเน็กนฤพลครับเปิดมาอีกแล้วครับเน็กนฤพล นะครับศิลปิน ที่ผ่านการประกวดมานะครับจากรายการ ศึกวันดวลเพลง ผ่านมือครูสลามเรียบร้อยศิลปินคนนี้นะครับและเขาก็เพิ่งแสดงหนังดังครับภาพยนตร์ดังของคนอีสานก็คือ อย่างพี่น้อง สัปเหร่อครับสัปเหร่อบักเจิด บักเจิดครับบักเจิดกับมาคายอ้อพี่น้อง นะครับเห็นบ่มีแต่ศิลปินดังๆนะครับ ดารานักแสดงดังๆทั้งนั้นเลยนะครับเน็กนฤพลครับ ร้องเพลงกะเก่งร้องเพลงกะจังสี่พี่น้องนะครับนะเพลงหยังเพลงเพิ่นเจ็บซ้ำฟ้าพี่น้อง นะเจ็บซ้ำฟ้านะครับ นะเพลงดังๆของเพิ่นนะครับ เจ็บซ้ำฟ้าครับ และที่สำคัญครับ พระเอก MV ของบอสโจครับเพลงผัวนอกสมรสผู้ใดจำได้ครับคือผู้ใดครับ พระเอก MV ครับ ตูมตามครับ ตูมตามยุทธนาพี่น้องดาราครับดารา เดอะสตาร์พี่น้อง เดอะสตาร์ครับนะตูมตามยุทธนาพระเอก MV นั่นแหละพี่น้องพระเอก MV ของ เพลงผัวนอกสมรสนะครับของบอสโจเพิ่น นะครับเพิ่นก็ได้มาแสดงเรื่องนี้คือกันครับพี่น้อง เป็นไงครับเปิดแค่ตัวนักแสดงมานี่ก็น่าสนใจเลยพี่น้องนะครับ นะจะทำภาพยนตร์ทั้งทีก็ต้องรุ่นนี้แหละครับศิลปิน ดังๆนะครับมีชื่อเสียงพอจีจะดึงดูดผู้ชมได้เนาะพี่น้องแต่ว่าถามว่าศิลปินในวงได้แสดงบ่ หนักต้องได้แสดงทุกคนอยู่แล้วแหละพี่น้อง นะครับแล้วก็เห็นบอสโจว่าจะมีศิลปินแบบ ดังๆก็คือพี่น้องหมอลำเนาะอาจจะเป็นหัวหน้าวงเช่นบอยศิริชัยแอนอรดีจังซี่เนาะใหม่พัชรีจังซี่เนาะแล้วจะเป็นพวก ศิลปินบรมครูจาก แม่นกน้อยจังซี่ครับ แม่นกน้อยเห็นก้อนอันนี้เหมือนเปิดผู้ใดไปเนาะ พี่ฝนบ่ฝนธนสุนทรบ่นะครับ แม่นบ่ฮะ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับน่าจะแม่นเนาะที่เปิดไปก่อนหน้านี้นะครับ นะแล้วก็ หลายๆคนนะครับ อาจจะเป็นหัวหน้านกพงศกรนี่อาจจะต้องได้มาครับ อาจจะต้องได้ร่วมครับเพราะว่าก็เป็นหัวหน้าวงหมอลำเนาะนะครับเพิ่นก็ต้องเอาคนในแวดวงหมอลำน่ะทุกๆคณะแหละเข้ามาแสดงร่วมกัน นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามว่าจะมีใครบ้างหนังสิออกมาเป็นแบบใดนะครับ แน่นอนแหละเพิ่นเกินมาแหละเป็นเรื่องศรัทธาเนาะคายอ้อเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับที่มองบ่เห็นคงสิบ่แม่นหนังผีดอกพี่น้อง นะครับมันเป็นสิ่งลี้ลับก็จริงแต่มันบ่ได้ออกเป็นหนังผีดอกเนาะนะครับเป็นความเชื่อความศรัทธา นะครับในวัฒนธรรม หมอลำอีสานเฮานะครับก็สิมีแน่นอนล่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีครูบาอาจารย์ นะครับเพิ่นก็สิได้ถ่ายทอดออกมาในแนวนี้สิเป็นจังใดก็ต้องรอติดตามครับเพราะที่สำคัญหนังเรื่องนี้อุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกหลักนะครับอย่าพลาดพี่น้อง นะครับไปปูสาธาในโรงหนังรถ <laughs> นะครับ เปิดกอง11ธันวาส่วนสิปิด กล้องมือใด และพร้อม เข้าโรงมือใด ก็ค่อยรอติดตามกันอีกเทื่อนึงพี่น้องครับบอสโจเพิ่นน่าจะเฮ็ดเต็มที่แล้วครับ นะที่นี่ก็ ต้องส่งกำลังใจให้กับลูกสาวเฮาล่ะที่นี่นะครับถึงสิเป็นงานมินิคอนเสิร์ตเฒ่าแก่น้อยถึงสิงานของวงถึงสิถ่ายหนังอีกได้บาทนี่ นะครับเรื่องสุขภาพก็สำคัญเพิ่งหายป่วยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งจะผ่านเรื่องเล่าอย่างต่างๆมากก็ต้องส่งกำลังใจกันไปครับ แรงนี่ไม่มีการแสดงไม่มีการทำการแสดงครับเป็นวันเดินทางของศิลปินทุกท่านรวมถึง แผนกเวทีต้องเดินทางครับนะไปที่ชลบุรีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับอยู่ศรีราชาเกาะลอยศรีราชาครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวได้ครับ นะก็จะมี งานอยู่กทมน่าจะประมาณ4งานพี่น้องนะครับอยู่ สมุทรปราการน่าจะ2งานแล้วก็มีอยู่ คลองหลวงครับคลอง7นะครับตลาดอีหยังพันสุกอีหยังสักอย่างนี่แหละนะครับอาม่าพันสุกบ่หรืออีหยังนี่แหละหมู่แต่ว่าพันสุกนะครับอยู่บ่ไกลจากผมครับนี่ ไม่พลาดพี่น้องเอ้ยนะครับไว้พ้อกันครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้ครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยพี่น้องก็เลยอยากจะมาเฮ็ดคลิปเว้าให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องกทมก็เตรียมตัวเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม